รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA ประกาศรอบ final เวที ETDA Hackathon Unlocking the Future of Digital ไอ ดี โจทย์ที่ สอง Digital ไอ ดี for Foreigners ทีมไอนุเจ้าของโซลูชัน Thai Welcome ไอ ดี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Digital ไอ ดี สำหรับชาวต่างชาติในไทย ให้เข้าถึงบริการและยืนยันตัวตนกับทั้งรัฐและเอกชนได้อย่างสะดวก น่าเชื่อถือ ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อความปลอดภัยตรวจสอบได้ คว้ารางวัลชนะเลิศ พร้อมโอกาสในการต่อยอดโซลูชัน Digital ไอ ดี สำหรับคนต่างด้าวสู่การใช้งานจริง
ในทีมต่างๆมีศักยภาพในในความคิดนะคะในการพัฒนาและที่สำคัญคือเข้าใจปัญหาตอบโจทย์ได้อย่างตรงจุดนะคะในสิ่งที่เราอยากเห็นในลักษณะคนต่างด้าวที่เป็นแรงงานอาจจะไม่มีเอกสารที่เป็นการยืนยันตัวตนกระบวนการที่ทางทีมงานได้ออกแบบมาเนี่ยจะทำให้เรารู้จักเขาแล้วก็จัดเก็บข้อมูลเขาได้เราก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเรานำไอเดียต่างๆเนี่ยมาพัฒนาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคส่วนต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ไอเดียเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างจริงจังนะคะ